ยินดีต้อนรับสู่ Auto Review Hub ศูนย์รวมข้อมูลรีวิวรถยนต์ รุ่นใหม่ล่าสุดข่าวสารยานยนต์ และบทวิเคราะห์สมรรถนะที่น่าตื่นเต้นก่อนเริ่มกันอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกคลิปรีวิวใหม่ของเราวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับ Mitsubishi Lancer Evolution 11 ปี 2026 การกลับมาของรถสปอร์ตซีดานระดับตำนานที่ผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะขั้นสูง และดีไซน์อันดุดันที่สะท้อนเอกลักษณ์แห่งความเร็วของยุคใหม่ Mitsubishi Lancer Evolution 11 2026 ยังคงสืบสานจิตวิญญาณแห่งแชมป์แรลลี่ในตำนานแต่ครั้งนี้มาพร้อมพลังขับเคลื่อนแบบไฮบริดที่ทั้งแรงและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมใต้ฝากระโปรงมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ 2.0 ลิตรจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมถึง 450 แรงม้า และแรงบิด 480 นิวตันเมตร เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง 3.5 วินาทีระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ SAWC Super All Wheel Control ที่พัฒนาใหม่ ให้การยึดเกาะถนนและการทรงตัวดีเยี่ยมในทุกสภาพพื้นผิว ดีไซน์ภายนอกของ Lancer Evolution 11 ใหม่โดดเด่น ด้วยเส้นสายที่เฉียบคม และสไตล์สปอร์ตล้ำยุคไฟหน้าเลดทรงเรียวฝากระโปรงหน้าสไตล์โฉบเฉี่ยว และชุดแต่งคาร์บอนไฟเบอร์เพิ่มความดุดันด้านหน้าโดดเด่น ด้วยกระจังหน้า Dynamic Shield ดีไซน์ใหม่ ที่ช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้นด้านท้ายมาพร้อมสปอยเลอร์ขนาดใหญ่ และท่อไอเสียคู่ที่สื่อถึงความสปอร์ตในทุกมุมมองมิตซูบิชิได้ ผสมผสาน DNA ดั้งเดิมของ Evo เข้ากับความล้ำสมัยได้อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารออกแบบให้เน้นความรู้สึกแบบรถแข่งแต่ยังคงความสะดวกสบายเบาะหนัง Alcantara ทรงสปอร์ตจอแสดงผลดิจิทัล เต็มรูปแบบ และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับระบบ AI อัจฉริยะฟังก์ชัน เชื่อมต่อครบครัน ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงนอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Sport และ Rally ที่สามารถปรับสมรรถนะตามสภาพถนน หรือสไตล์การขับของผู้ขับ ในด้านความปลอดภัย Evolution 11 มาพร้อมเทคโนโลยี ช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงเช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติอีก ทั้งยังมีระบบฟื้นพลังงานขณะเบรกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน โดยไม่ลดทอนความแรงของรถ การกลับมาของ Mitsubishi Lancer Evolution 11 2026 คือการประกาศอย่างชัดเจนว่า Mitsubishi พร้อมกลับมาสู่โลกของรถสปอร์ตสมรรถนะสูงอีกครั้งด้วยพลังเทคโนโลยีและดีไซน์ที่เหนือระดับสำหรับแฟนพันธุ์แท้ Evo หรือผู้ที่หลงใหลในความเร็วนี่คือรถที่ตอบโจทย์ทั้งอารมณ์ และสมรรถนะในคันเดียว ขอบคุณที่รับชม Auto Review Hub หากคุณชอบรีวิว Mitsubishi Lancer Evolution 11 2026 อย่าลืมกดถูกใจแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดรีวิวและข่าวสารรถยนต์ใหม่ๆ ที่จะมาส่งตรงถึงคุณอีก